มันไม่ชอบในบางเรื่องที่คนเขามองว่าเราแบบแปลกเราดูประหลาดไม่เหมือนคนอื่นแบบแล้วใช้คำแบบใช้ฉายาเราอย่างเงี้ยว่าฝรั่งขี้นกอย่างเงี้ยทำไมต้องเปรียบเราไปเป็นแบบขี้นกอ่ะมันไม่ดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือทำไมต้องเป็นแบบ กะปิอ่ะแหม่มกะปิเรารู้สึกกะปิมันเหม็นทำไมต้องมาเปรียบเทียบเรากับสิ่งแบบที่มันไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกเราตอนนั้นที่เด็กอะนะคะก็เลยไม่ค่อยชอบตอนนั้นแต่โตมาก็เริ่มโอเคเข้าใจแล้วมันไม่มีอะไร
นี่คือมุมหนึ่งของผู้หญิงคนนี้ที่อยากจะบอกให้ใครๆได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอ นัท มีเรีย เบเนเดตตี นักร้องสาวเจ้าของฉายาเอื้อนเสน่ห์และดาราคนสำคัญที่ใครๆเฝ้าจับตามาตลอด 21 ปี
ฉันรู้ฉันซึ้งฉันอุ่นใจ จะปล่อยให้ฉันเจ็บถึงเมื่อไรเธอจะหวนมา
ภาพมายาต่างๆที่ติดตาใครๆจนเกิดคำถามที่ว่าจริงๆแล้วภาพภาพไหนคือภาพจริงของเธอกันแน่
สิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยนะคะไม่อยากมองว่าไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนัทรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรดีกว่าหมายสาวพราวเสน่ห์กระดังงาหรืออะไรก็เป็นอะไรที่อยู่ณสถานภาพของเราตอนนั้นก็สำหรับอักษรย่อนะคะถามว่าแรงไหมกับข่าวเนี่ยมันแรงนะว่าแบบไปทำแท้งเป็นคนมั่นใจในตัวเองหรือเปล่าก็มั่นเป็นบางเรื่องนะ กระบอกน้ำนี้ก็เป็นกระบอกน้ำแบบคล้ายๆว่าส่วนตัวด้วยถ้าจังหวะเหนื่อยมากๆเนี่ย นัทก็จะเป็นคนที่ขรึม
MYIA MYIA เมียเมีย I love you.
เวลามันผ่านไปแค่ไหนขอให้ทุกคนมีความรักให้กันและกันอย่างนี้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องๆมาก ตัวตนที่แท้จริงของนัทเหรอ นัทเหมือนมีสองคนในร่างเดียวนะ
สรุปแล้วภาพภาพไหนคือภาพจริงของเธอ รวมค้นหาตัวตนที่แท้จริงของนัทมีเรียเบเนเดตตี้พร้อมๆกันได้ที่นี่ ดาราหน้าหนึ่ง Real Life